สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารต่างประเทศนำเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้เนี่ยเป็นข่าวมาจากทางฟากฝั่งของจีน โดยตอนนี้ครับจีนเนี่ยตั้งเป้าหมายที่จะเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาโลกร้อน โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับเดินหน้าที่จะเขี่ยสหรัฐเนี่ยออกจากการเป็นผู้นำโลกในการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศ โดยให้คำมั่นสัญญาว่าจีนซึ่งตอนนี้นะครับเป็นผู้ที่ก่อมลพิษรายใหญ่ที่สุดของโลกจะปลอดจากคาร์บอนภายในปี 2060 ซึ่งเป็นเป้าหมายที่นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมยกย่องว่าเป็นก้าวย่างที่สำคัญ โดยสำนักข่าว AFP ครับได้รายงานว่าเป้าหมายของสีจิ้นผิงที่ตั้งไว้เนี่ยรวมถึงคำมั่นสัญญาที่จะปล่อยมลพิษให้ถึงจุดสูงสุดในปี 2030 แล้วจะผลักดันให้การปล่อยมลพิษลดลงหลังจากนั้น นับเป็นคำสัญญาที่เป็นรูปธรรมที่สุดที่จีนเนี่ยประกาศมาทั้งนี้ครับจีนซึ่งมีสัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง1 ใน 4 ของโลก ซึ่งก๊าซเรือนกระจกนะครับมีส่วนทำให้อุณหภูมิในโลกสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยนายสีจิ้นผิงนะครับกล่าวในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ โดยย้ำถึงการสนับสนุนข้อตกลงด้านสภาพภูมิอากาศที่กรุงปารีสเมื่อปี 2015 หรือก็คือความตกลงปารีสที่เรียกร้องนะครับให้มีประเทศต่างๆใช้นโยบายที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในขณะที่โลกกำลังฟื้นตัวจากเชื้อไวรัสที่ระบาดในปัจจุบัน โดยความตกลงปารีสนะครับเป็นเป้าหมายสำคัญของชาวโลกที่จะช่วยให้โลกเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตโลกร้อน แต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐครับซึ่งสหรัฐเนี่ยเป็นผู้ก่อมลพิษรายใหญ่อันดับ 2 ของโลกได้ถอนตัวออกจากข้อตกลงดังกล่าว พร้อมกับกล่าวโทษจีนว่าจีนเนี่ยแหละเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการหยุดชะงักในการจัดการกับการปล่อยมลพิษทั่วโลก แต่สุนทรพจน์ของนายสีจิ้นผิงครับเขากล่าวเอาไว้ว่าเพื่อปกป้องโลกซึ่งเป็นบ้านเกิดร่วมกันของเราและทุกประเทศครับต้องดำเนินการตามขั้นตอนขั้นเด็ดขาดเพื่อปฏิบัติตามข้อตกลง โดยเราเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าจะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงที่สุดก่อนปี 2030 และทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ก่อนปี 2060 นี่ก็เป็นคำกล่าวของนายสีจิ้นผิงผ่านวิดีโอคอล โดยนายสีจิ้นผิงนะครับได้เรียกร้องให้ทุกประเทศคว้าโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดจากการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีรอบใหม่ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามครับ เป้าหมายนี้ยังน่ากังขา เพราะปัจจุบันจีนเนี่ยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินอยู่ที่ 435 กิกะวัตต์ตามรายงานของ Global Energy Monitor ซึ่งเป็นกลุ่มสิ่งแวดล้อมในซานฟรานซิสโก ซึ่งเท่ากับปริมาณครึ่งหนึ่งของกำลังการผลิตไฟฟ้าถ่านหินทั้งหมดในสหรัฐ โดยสหภาพยุโรปนะครับกำลังพยายามผลักดันให้จีนเนี่ยตั้งเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกให้เร็วขึ้น โดยเลื่อนเป้าหมายการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูงสุดมาเป็นปี 2025 โดยอ้างว่าช้าไปแค่ 5 ปีก็มีความสำคัญเนื่องจากโลกนะครับต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศไม่ทันแล้ว ทั้งนี้ครับข้อตกลงด้านสภาพอากาศที่กรุงปารีสเนี่ยกำหนดให้ประเทศต่างๆจำกัดอุณหภูมิโลกต่ำกว่า 2 องศาเซลเซียสจากระดับก่อนอุตสาหกรรม โดยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างรวดเร็วและก็กว้างขวางโดยท่าทีของสีจิ้นผิงเนี่ยแตกต่างจากท่าทีของทรัมป์นะครับที่ทรัมป์เนี่ยบอกว่าข้อตกลงปารีสเนี่ยไม่ยุติธรรมกับสหรัฐทรัมป์นะครับกล่าวว่าเขากำลังยืนหยัดต่อสู้เพื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเช่นคนงานเหมืองถ่านหินและได้ผ่อนคลายกฎเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมลงหลายข้อแม้แต่แต่ละรัฐนะครับในสหรัฐเช่นแคลิฟอร์เนียก็จะยืนยันที่จะต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยตัวเองในอนาคตครับข้อตกลงปารีสจะถูกชี้ชะตาในวันที่ 3 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ โดยคู่แข่งของทรัมป์ก็คือโจไบเดนที่ให้คำมั่นว่าจะนำสหรัฐกลับสู่ข้อตกลงปารีสและทำให้สหรัฐปล่อยคาร์บอนเท่ากับศูนย์ในปี 2050 นี่ก็เป็นข่าวนะครับ ถึงจะไม่ใช่เรื่องการทหาร แต่ก็เป็นการแข่งขันของ2ประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและก็สหรัฐ ซึ่งจากท่าทีในปัจจุบันนะครับผู้นำประเทศของจีนเนี่ยดูเหมือนจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนกว่าทางสหรัฐหากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ